DFSK รุกตลาด SUV เปิดตัว Glory ห้าหกศูนย์ Family B-SUV เจ็ด ที่นั่ง รับตลาดครอบครัวยุคใหม่ บริษัท อี วี ฮาลิโคนิก จำกัด ผู้จัดจำหน่ายแบรนด์ DFSK หรือตงฟง ผู้ผลิตรถยนต์อันดับ สอง ของจีน แต่เพียงผู้เดียวในประเทศไทย เดินหน้าเปิดตัวรถ SUV อเนกประสงค์เพิ่มอีกหนึ่งรุ่น สำหรับตลาดรถครอบครัวยุคใหม่ รุ่น GLORY ห้าหกศูนย์ เป็นครั้งแรกในไทย ภายใต้คอนเซปต์ Family B-SUV เจ็ด ที่นั่ง ย้ำจุดยืน SUV ไซส์ใหญ่ พื้นที่จุสัมภาระกว้างกว่า นั่งได้ เจ็ด ที่นั่งจริง ในราคารถซีดาน โดยจะเผยโฉม GLORY ห้าหกศูนย์ ครั้งแรก ในงานมอเตอร์โชว์โคราช ระหว่างวันที่ สี่ถึงสิบสอง ธันวาคมนี้ ที่ห้างสรรพสินค้าเดอะมอลล์โคราช ภายหลังการแนะนำรถยนต์ DFSK รุ่น Glory i-Auto ซึ่งเป็นรถ Super City SUV เจ็ด ที่นั่ง ซึ่งมีมิติตัวรถที่ใหญ่ที่สุดในคลาส ไปเมื่อเร็วๆนี้ โดยสามารถจำหน่ายได้แล้วกว่า หนึ่งร้อย คัน แต่จากการสำรวจตลาดพบว่ายังมีช่องว่างทางการตลาดที่ DFSK สามารถเจาะรุกตลาดเพิ่มเติมได้อีก จึงได้เดินหน้าเปิดตัว DFSK Glory ห้าหกศูนย์ ที่เหมาะสำหรับครอบครัวคนรุ่นใหม่ ที่เริ่มมีสมาชิกครอบครัวมากขึ้น และเน้นความคุ้มค่า มีความต้องการรถที่ใช้งานได้หลากหลาย ในราคาที่เป็นเจ้าของได้ง่าย Glory ห้าหกศูนย์ มีขุมพลังเป็นเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ ขนาด หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า ซีซี ให้กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า ที่ ห้าพันหกร้อย รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด สองร้อยยี่สิบ นิวตันเมตร ที่ หนึ่งพันแปดร้อย ถึง สี่พัน รอบต่อนาที ขับเคลื่อนล้อหน้า ส่วนภายในห้องโดยสารได้รับการออกแบบทันสมัยที่จัดเต็มด้วยเทคโนโลยีชั้นนำ ไม่ว่าจะเป็นจอแสดงข้อมูลระบบสัมผัสขนาด แปด นิ้ว เบาะออกแบบเพื่อการนั่งสบายตามหลัก ergonomic ที่นั่งคนขับปรับ หก ทิศทาง ผู้โดยสารด้านหน้า สี่ ทิศทาง เบาะนั่งแถวที่ สอง พับได้แบบ หกสิบ สี่สิบ มีที่วางแขนตรงกลาง พวงมาลัยเป็นแบบมัลติฟังก์ชันพร้อมปรับเอียงได้ และมีระบบอัจฉริยะ ประกอบด้วยระบบนำทาง จี พี เอส รีโมทอัจฉริยะ Keyless และปุ่ม Push Start ระบบเสียงหน้าจอสัมผัสแบบลอยตัว กระจกไฟฟ้าขึ้นลงควบคุมด้วยรีโมท รีโมทเซ็นทรัลล็อก เบรกมือไฟฟ้า ระบบ Cruise Control เพิ่มความสะดวกสบายในการขับขี่ระยะไกล พร้อมด้วยระบบปลดล็อกอัตโนมัติ กรณีเกิดการปะทะ สำหรับระบบความปลอดภัย ประกอบด้วยระบบช่วยเบรกอิเล็กทรอนิกส์ ระบบควบคุมการลื่นไถล ระบบควบคุมการทรงตัว ระบบป้องกันการไหลทางลาดชัน ระบบเซ็นเซอร์จอดรถ พร้อมกล้องมองหลัง ถุงลมนิรภัยคู่หน้า เบรกมือไฟฟ้า ระบบเบรก เอ บี เอส ระบบกระจายแรงเบรก และระบบตัดสตาร์ท พร้อมเสียงเตือนภัยเมื่อถูกโจรกรรม ภายในงานมอเตอร์โชว์โคราช บริษัทจะเปิดตัว Glory ห้าหกศูนย์ ในราคาสุดพิเศษ เริ่มต้น เจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท สำหรับลูกค้าที่จอง หนึ่งร้อย คันแรกเท่านั้น ซึ่งนอกเหนือจากการจองในงานนี้แล้ว ลูกค้าที่สนใจสามารถชมรายละเอียดได้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท กลอรี่ เอส ยู วี ดอท คอม หรือเพจ Facebook DFSK Glory เอส ยู วี และตัดสินใจสั่งจองในราคาพิเศษได้ที่ดีลเลอร์ทั่วประเทศจำนวน สิบสี่ แห่ง โดยบริษัทคาดว่าจะสามารถส่งมอบรถให้แก่ลูกค้าที่สั่งจองได้ภายในเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดี เอฟเอส เค เป็นบริษัทในเครือตงฟงมอเตอร์ส ผู้ผลิตรถยนต์อันดับสองของจีน มียอดผลิตรถยนต์ปีละกว่า สาม ล้านคัน ส่งออกทั่วโลกกว่า ห้าสิบ ประเทศ และเป็นบริษัทอันดับ หกสิบห้า ในการจัดอันดับบริษัทที่ใหญ่ที่สุดในโลก โดยนิตยสาร ฟอร์จูน สำหรับ เอส ยู วี รุ่นที่จำหน่ายในไทย เป็นรถยนต์ที่ผลิตโดยโรงงานมาตรฐานขนาดใหญ่ของ ดี เอฟเอส เค ประเทศอินโดนีเซีย มีกำลังการผลิตกว่า ห้าหมื่น คันต่อปีพบกับการเปิดตัวรถใหม่ในไทยและทั่วโลก กดปุ่มติดตามเลยตอนนี้ เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารสำคัญ